เจอมิราเคิล มิโครเรียบร้อยกูตาย เจอตัวตึงๆโอ้ยเจอเทียเอสเฟเดริกและช้ำ มา ลอง ไกล เดี๋ยวออมไปบ้านเล็กนะ นางสอง แล้วมีคนล้มตรงไหนวะ นี่ ยังเดี๋ยวจะปั่นอีก ไปไม่ให้ปั่นจิ้ว ถ้ายืนตรงนี้คือแบบต้องปอกแขนแบบเข้าไม้แล้วพับไม้ช่วยเก้าอี้สวยๆปะ เออ
That's quite big.
อุ้ยมีคนเข้าผิดซอย <laughs> นี่โดนไป โดนแน่ปอกแป๊ก บิงด้วย ครับ ตามต่อ คือเขาต้องขายอะ ไม่งั้นนะ การ นายอีฟลุกเองนะ นั่งทันนะเว้ย เอาไปนั่งตรงนั้นนะเครื่องเนี้ย <laughs> ไม่ต้องเสร็จ ใครก็ช่วยไม่ได้อะตอนนี้จริงๆ แต่ว่าจะเก็บเครื่องนี้ได้ กระทืบ <laughs> ตัวปั่นเยอะเครื่องไวและ ยังไงก็ช่วยไม่ได้ ลูก้าอยู่ซ้ายนะ ต้องขายค่ะ เครื่องโนเป็นเครื่องลูก้าไอ้เครื่องเฟเดริก ไปเดิน รู้แหละว่าต้องเข้ามาข้างในอ่ะจริง เปลี่ยนเครื่องว่ะ เป็นเครื่องนี้โอ้ ก็อยู่แถวนี้ไหมอ่ะ ตรงนั้นน่ะ ขึ้นด้วย คนหนึ่งแถวนี้ ไปอยู่ เรียบร้อย <laughs> โอ้ยตัวหวัน3ตัว เราก็หาเพจหลุมตรงไหนวะหลุมตรงไหนวะ วนไป